ใช้แก้วใบใหม่ใช่ไหมคะ
ใบใหม่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเมนูต่างกันก็คือจะไม่ใช้แก้วเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ากลิ่นจะรวม
ชาชาเขียวใช้สองแล้วเนาะชงกระดาษ
เขียวถูกต้องค่ะ อันนี้ชาเขียวจะเป็นน้ำตาลสอง
ค่ะ
เติมน้ำชาหกออนซ์เหมือนเดิมค่ะนมข้นนมจืดก็เท่ากัน
ค่ะ ค่ะสองช้อนช้อนก็ใหม่
ใช่ค่ะช้อนใหม่แก้วใหม่หมดเลยค่ะ
อันนี้ไม่ต้องยกยกถุงเพราะว่ามันมีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ อันนั้นก็เทเลย
อันนี้จะง่ายหน่อยเนาะค่ะ
เทยังไงก็ได้ไม่ให้หกก็พอ
ค่ะได้ไหมคะอย่างนี้
ค่ะ โอเค
กลัวลืมชงน้ำตา
นี่ถือว่ามีมีเทคนิคอยู่บ้างนะคะ
ไม่ ไม่ต้องพิมพ์ ดูค่ะดู
ถือว่ายังมีเทคนิคอยู่
ดูก็พยายามพยายามศึกษาค่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็เทเลย อ่า อ่า หนูไปตักน้ำแข็งมาอีกทีลูก
น้ำแข็งลูก
น้ำแข็ง ถุง
สีสวยนะคะครูสีสวยนะคะ
อ่า สีสวยค่ะ
เขียวอ่อนๆเนาะ
เพราะว่าชาจะเข้มหน่อย